ประวัติหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนหลวงตามหาบัว ถือกำเนิดในครอบครัวชาวนาแห่งสกุลโลหิตดีณตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันอังคารที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2456 ตรงกับวันขึ้น 11 ค่ำเดือน 9 ปีฉลู บิดาชื่อนายทองดี มารดาชื่อนางแพง ได้ให้มงคลนามว่า บัว ขณะที่แม่ตั้งครรภ์นั้นได้ปรารภขึ้นในครอบครัวและหมู่ญาติว่า ธรรมดาทารกในครรภ์เมื่อเติบใหญ่ขึ้นมาต้องดิ้นบ้างไม่มากก็น้อยพอให้แม่รู้สึก แต่กับลูกคนนี้แปลกกว่าคนอื่นตรงที่นอนนิ่งเงียบเหมือนไม่มีลมหายใจ จนบ่อยครั้งทำให้แม่คิดตกอกตกใจว่า ไม่ใช่ตายไปแล้วหรือ ทำไมจึงเงียบผิดปกตินัก ครั้นเวลาจะดิ้น ก็ดิ้นผิดทารกทั่วๆไป คือดิ้นเสียจนแม่เจ็บในท้อง ครั้นพอถึงระยะจะคลอด ก็เจ็บท้องอยู่ถึง3 วัน ก็ไม่เห็นว่าจะคลอดแต่อย่างใด ตอนเจ็บท้องอยู่นั้นก็ชนิดจะเอาให้ล้มตายไปเลย เสร็จแล้วก็หายเงียบไป จนกระทั่งคิดว่าไม่ใช่ตายไปอีกแล้วหรือ แล้วก็กลับดิ้นขึ้นมาอีก คุณตาของท่านทายถึงอุปนิสัยของทารกในครรภ์ว่า ถ้าหากเป็นชายชอบไปทางไหนเรียกว่าขาดเลยทีเดียว เป็นคนจิตใจหนักแน่นลงได้ทำอะไรแล้ว ต้องจริงทุกอย่างไม่มีหล่อๆแหละ เมื่อทารกคลอดออกมามีสายรกผ้าเฉวียงบ่าออกมาด้วย คุณตาเห็นดังนั้น จึงพูดขึ้นว่าสายบาทรถแล้วทำนายไว้เป็น3อย่างคือ 1. สายบาท ถ้าเป็นนักปราชญ์จะเหยียบแผ่นดินสะเทือน 2. สายกำยำ ถ้าเป็นนายพรานก็จะมีความชำนาญหรือลั่นสถานป่า 3. สายโซ่ถ้าเป็นโจร ก็เป็นประเภทคุกตารางแตก ท่านเป็นเด็กที่เรียนหนังสือเก่ง มีความขยันอดทน และมีความรับผิดชอบสูง จะเห็นได้จากผลการเรียนอันดีเยี่ยม โดยสอบได้ที่2ในชั้นประถมปีที่1 พอขึ้นชั้นประถมปีที่2ที่3ก็สอบได้ที่1มาโดยตลอด เมื่อเรียนจบชั้นประถมปีที่3ซึ่งเป็นการศึกษาภาคบังคับสูงสุดในสมัยนั้นแล้ว ท่านก็ไม่ได้เรียนต่อในชั้นใดอีกเลย ท่านมีอุปนิสัยถือความสัตย์ความจริง ทำอะไรก็ทำจริงเวลาทำการทำงาน จะไม่อยากให้คนรู้คนเห็น แม้ในยามบวชเป็นพระแล้ว เวลาทำความเพียรท่านไม่ยอมให้ใครเห็นได้ง่ายๆ ทำทางจงกรมหลบอยู่ในป่า และในยามค่ำคืนต้องรอจนหมู่คณะขึ้นกุฏิหมดแล้ว ท่านจึงจะลงเดินจงกรมและที่เด่นมาก ก็คือมีความทรหดอดทนเป็นเลิศ สังเกตได้จากการทำงานของท่าน จะทำไปเรื่อยๆจนเสร็จงาน ถ้าไม่มืดหรือไม่ใช่เวลากินข้าวกลางวันก็ไม่ยอมเลิก จนพวกน้องๆพากันมาบ่นให้พ่อแม่ฟังว่า ถ้าพ่อแม่ไม่ไปทำงานด้วย พี่ชายทำงานไม่ยอมเลิกยอมหยุดยังกับว่าจะเอาให้น้องๆตายไปข้างหนึ่งเลยทีเดียว เมื่อท่านมีอายุครบสมควรจะบวชได้แล้ว พ่อได้ปรารภเรื่องนี้ขึ้น ในขณะที่กำลังรับประทานอาหารว่ามีลูกชายหลายคน แต่ไม่มีลูกคนใดคิดบวชให้ พอให้ได้เห็นผ้าเหลืองก่อนตาย ได้ตายอย่างเป็นสุขหายห่วง ลูกคนอื่นๆพ่อไม่สนใจพอจะอาศัยใคร มีแต่ท่านเท่านั้นที่พอจะอาศัยได้ พ่อชมท่านว่า ลองได้ทำการทำงานอะไรแล้วพ่อไว้ใจได้ทุกอย่าง พ่อทำยังสู้ไม่ได้เลย แต่พอพ่อขอให้บวชให้ทีไรท่านไม่เคยตอบ ไม่เคยพูดเลยเหมือนไม่มีหูไม่มีปากบทเวลาพ่อตายแล้ว จะไม่มีใครฉุดลากขึ้นมาจากหม้อนรก พ่อพูดว่าถ้าพ่ออาศัยท่านไม่ได้แล้ว พ่อก็หมดหวัง เพราะลูกชายหลายคน พ่อหวังใจอาศัยท่านเท่านั้น พอพ่อว่าอย่างนั้นน้ำตาพ่อร่วงปุ๊บปับแม่เองพอมองไปเห็นพ่อน้ำตาร่วง แม่ก็เลยน้ำตาร่วงเข้าอีกคน เราเห็นอย่างนั้นเกิดอาการสะเทือนใจทนดูอยู่ไม่ได้ ก็โดดออกจากวงรับประทานอาหารปุ๊บปับหนีไปเลยนั่นแหละเป็นต้นเหตุให้เราตัดสินใจบวช ท่านได้บรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุณวัดโยธานิมิตร บ้านหนองขอนกว้างตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เมื่อวันอังคารที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2477 ตรงกับวันขึ้น 9 ค่ำเดือน 7 ปีจอ พระอุปัชฌาย์คือท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์ จุมพันธุโล วัดโพธิสมภรอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ได้ให้ฉายานามว่าญาณสัมปันโน แปลว่าผู้ถึงพร้อมด้วยญาณ ด้วยความที่เป็นคนมีอุปนิสัยจริงจังคิดว่าพอบวชแล้ว เราจะตั้งหน้าบวชให้สมบูรณ์แบบ ไม่ให้ตำหนิติเตียนเจ้าของได้ในหลักธรรมหลักวินัยข้อใด เราจะเอาจริงเอาจังจนกระทั่งวันสึก กะไว้อย่างนาน2 ปีจะทำหน้าที่บวชให้สมบูรณ์ที่สุด จะเรียนหนังสืออะไรๆก็แล้วแต่เธอ จะทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ ท่านได้ไปถามคำภาวนาจากท่านพระครูว่า กระผมอยากภาวนาจะให้ภาวนายังไง พระครูท่านตอบว่า ให้ภาวนาพุทโธนะ เราก็ภาวนาพุทโธเหมือนกัน ท่านได้ฝึกหัดภาวนาอย่างไม่ลดละแรกๆจิตใจก็ไม่สงบเท่าใดนัก แต่เมื่อทำอยู่หลายครั้งหลายหนจิตก็เริ่มสงบตัวลงไปโดยลำดับ จนกระทั่งเห็นความอัศจรรย์ของจิต เมื่อเรียนธรรมะไปตรงไหนมันสะดุดใจเข้าไปเรื่อยๆนับตั้งแต่นวโกวาทที่เป็นพื้นฐานแห่งการศึกษาเบื้องต้นยิ่งได้อ่านตำนานของพระองค์ทำให้เกิดความสลดสังเวช สงสารพระพุทธองค์ในเวลาที่ทรงลำบาก เพราะทรมานพระองค์เองก่อนตรัสรู้ธรรม จนถึงกับน้ำตาร่วงไปเรื่อยๆพออ่านจบเกิดความสลดใจอย่างยิ่ง ในความภาคเพียรของพระองค์ซึ่งเป็นกษัตริย์ทั้งองค์ทรงสละราชสมบัติออกทรงผนวดเป็นคนขอทานล้วนๆซึ่งสมัยนั้นไม่มีศาสนาคำว่าการให้ทานได้บุญอย่างนั้นการรักษาศีลได้บุญอย่างนี้ ไม่เคยมี พระองค์ก็ต้องเป็นคนอนาถาและขอทานเขามาโดยตรง และฝึกอบรมพระองค์เต็มพระสติกำลังทุกวิถีทางเป็นเวลา6 ปี ถึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมา ในขณะที่อ่านประวัติของพระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสรู้ธรรม รู้สึกอัศจรรย์อย่างยิ่งถึงกับน้ำตาร่วงเช่นเดียวกัน เมื่อได้อ่านประวัติของพระสาวกอรหันต์ทั้งหลายที่ท่านออกมาจากสกุลต่างๆกัน ตั้งแต่พระราชามหากษัตริย์ มหาเศรษฐีกุดุมพี พ่อค้าประชาชนตลอดคนธรรมดาท่านกล่าวว่า องค์ไหนออกมาจากสกุลใด หลังจากได้รับพระโอวาทจากพระพุทธเจ้าแล้ว ต่างก็ไปบำเพ็ญในป่าในเขาอย่างเอาจริงเอาจัง เดี๋ยวองค์นั้นสำเร็จเป็นพระอรหันต์อยู่ที่นั่น องค์นั้นสำเร็จอยู่ในป่านั้น ในเขาลูกนั้น ในถ้ำนั้น ในทำเลนี้มีแต่ที่สงบสงัด ก็เกิดความเชื่อเลื่อมใสขึ้นมา ทำให้ใจหมุนติ้ว เรื่องภายนอกก็ค่อยจืดไปจางไป ทีแรกก็คิดจะไปสวรรค์ไปพรหมโลกพออ่านประวัติพระสาวกมากๆเข้า มันไม่อยากไปละสิอยากไปนิพพาน สุดท้ายก็อยากไปแต่นิพพานอย่างเดียว อยากเป็นพระอรหันต์อย่างเดียวเท่านั้น ไม่มีเปอร์เซ็นต์อื่นเข้ามาเจือปนเลย ทีนี้จิตมันก็พุ่งลงตรงนั้นลงช่องเดียวความตั้งใจเดิมว่าจะบวชเพียง2 พรรษา แล้วละสิกขาลาเพศไปนั้นค่อยจืดจางลงไปทุกขณะ กลับเพิ่มพูนความยินดีในเพศนักบวชมากเข้าไปทุกที เรื่องธรรมก็รู้สึกดูดดื่มยิ่งขึ้นเรื่อยๆจิตใจก็เปลี่ยนแปลงไป ด้วยเหตุนี้เอง ในระยะต่อมาท่านจึงได้ออกจากบ้านตาด ไปศึกษาเล่าเรียนในที่ต่างๆจนกระทั่งได้ตั้งสัจจะอธิษฐานไว้เลยว่า เมื่อจบปริญญา3ประโยคแล้วจะออกปฏิบัติโดยกายเดียวเท่านั้น ไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไขเพราะอยากพ้นทุกข์เหลือกำลังอยากเป็นพระอรหันต์นั่นเอง แต่ถึงกระนั้นก็ยังอดสงสัยไม่ได้ว่าเวลานี้มรรคผลนิพพาน จะมีอยู่เหมือนครั้งพุทธกาลหรือไม่ ท่านได้เก็บความสงสัยนี้ฝังอยู่ภายในใจ เพราะไม่สามารถจะระบายให้ผู้ใดฟังได้เป็นเหตุให้ท่านมุ่งหวังอยากพบท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ซึ่งท่านเคยได้ยินชื่อเสียงมานาน และเชื่อมั่นอยู่ภายในใจลึกๆว่า ท่านพระอาจารย์มั่นจะสามารถแก้ข้อสงสัยนี้ได้ ในปีพุทธศักราช 2484 ท่านเรียนจบปริยัติที่วัดเจดีย์หลวงนับได้7 พรรษาพอดี โดยสอบได้ทั้งนักธรรมเอกและปริญญา3ประโยคในปีเดียวกันท่านเล่าว่า ในช่วงเรียนปริยัติอยู่7 ปีการปฏิบัติไม่ค่อยเต็มที่เท่าใดนัก เป็นเพียงสงบเล็กๆน้อยๆธรรมดาธรรมดามีเพียง3 หน ที่จิตลงถึงขนาดอัศจรรย์เต็มที่ คือลงกึกเต็มที่แล้ว อารมณ์อะไรขาดหมดในเวลานั้น เหลือแต่รู้อันเดียวกายก็หายเงียบเลย ครั้นเมื่อเรียนจบแล้ว ท่านระลึกถึงคำสัตย์ที่ตั้งไว้แต่ต้น จึงเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อหาโอกาสกราบลาพระเถระผู้ใหญ่ อาจารย์ของท่าน พอดีท่านรับนิมนต์ไปต่างจังหวัด จึงถือโอกาสนั้นเข้านมัสการกราบลาสมเด็จ พระมหาวีระวงศ์ติสโสอ้วน ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดบรมนิวาสในขณะนั้น ท่านก็ยินดีอนุญาตให้ไปได้ ท่านออกเดินทางมุ่งสู่จังหวัดนครราชสีมา โดยพกหนังสือปาติโมกข์เพียงเล่มเดียวติดย่ามไปเท่านั้น และเข้าจำพรรษาที่วัดในอำเภอจักราช เป็นปีพรรษาที่ 8 ท่านเร่งทำความเพียรทั้งวันทั้งคืน ตั้งแต่มาถึงทีแรกจนตลอดพรรษา คราวนี้จะเอาให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มเหตุเต็มผลเอาเป็นเอาตายเข้าว่าเลย อย่างอื่นไม่หวังทั้งหมดหวังความพ้นทุกอย่างเดียวเท่านั้น จะให้พ้นทุกข์ในชาตินี้แน่นอนขอแต่เพียงท่านผู้หนึ่งผู้ใดได้ชี้แจงให้เราทราบ เรื่องมรรคผลนิพพานว่ามีอยู่จริงเท่านั้น เราจะมอบกายถวายชีวิตต่อท่านผู้นั้น และมอบกายถวายชีวิตต่ออัตต่อธรรม ด้วยข้อปฏิบัติอย่างไม่ให้อะไรเหลือหลอเลย ตายก็ตายไปกับข้อปฏิบัติไม่ได้ตายด้วยความถอยหลัง จิตปักลงเหมือนหินหัก ท่านออกเดินทางจากจังหวัดนครราชสีมามุ่งหน้าไปจังหวัดอุดรธานี ตั้งใจว่าจะไปจำพรรษากับท่านพระอาจารย์มั่นที่วัดป่าโนนิเวศ แต่ก็ไม่ทันท่าน เพราะท่านรับนิมนต์ไปจังหวัดสกลนครเสียก่อน ท่านจึงไปพักที่วัดทุ่งสว่างจังหวัดหนองคาย พอดีมีพระมาจากวัดบ้านโคกนามน เล่าให้ฟังว่า ท่านพระอาจารย์มั่นดุมาก ไม่เพียงแต่ดุเท่านั้นพอไล่ได้ก็ไล่หนีเลย ท่านฟังแล้วรู้สึกถึงจิตถึงใจกับความเด็ดของท่านพระอาจารย์มั่น และแอบคิดอยู่แต่ผู้เดียวในใจว่าอาจารย์องค์นี้ละจะเป็นอาจารย์ของเรา ต้องให้เราไปเห็นเองท่านจะดุแบบไหน ครูบาอาจารย์ชื่อเสียงโด่งดังทั่วประเทศไทยมานานขนาดนี้ จะดูด่าขับไล่สายส่งโดยหาเหตุผลไม่ได้นี้เป็นไปไม่ได้ ท่านพักอยู่ที่วัดทุ่งสว่างประมาณ3 เดือน พอถึงเดือนพฤษภาคม 2485 เป็นพรรษาที่ 9 ของท่าน ก็ออกเดินทางจากหนองคายไปสกลนครเพื่อมุ่งสู่ท่านพระอาจารย์มั่น ซึ่งพักอยู่ที่บ้านโคกตำบลตองโขบอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พอได้โอกาสจึงได้เข้ากราบเรียนถวายตัวเป็นศิษย์ และเรียนให้ท่านทราบถึงที่มาที่ไปพอท่านได้รู้จัก พอกราบเรียนเสร็จ ก็ครุ่นคิดวิตกกังวลอยู่ภายในใจ ไม่อยากได้ยินเลยคำที่ว่าที่นี่เต็มแล้วรับไม่ได้แล้วกลัวว่าหัวอกจะแตก สักครู่หนึ่งท่านพระอาจารย์มั่นก็พูดว่า นี่พอดีนะนี่ เมื่อวานนี้ท่านเนตรไปจากนี้ แล้ววันนี้ท่านมหาก็มา ไม่เช่นนั้นก็ไม่ได้อยู่กุฏิไม่ว่าง ท่านพระอาจารย์มั่นพูดธรรมดาธรรมดาถึงจะเมตตารับท่านไว้แล้วก็ตาม แต่ก็ทำให้ท่านรู้สึกหวาดเสียวอดใจหายใจคว่ำไม่ได้ เพราะเกรงว่าจะไม่ได้อยู่ ถามทางชาวบ้านเดินลัดเลาะไปตามทางด่านถึงวัดพอดีมืดค่ำก็ไปเห็นศาลาหลังหนึ่งเกิดสงสัยขึ้น ถ้าเป็นศาลามันก็ดูว่าเล็กไปถ้าว่าเป็นกุฏิก็จะใหญ่ไป พอดีท่านพระอาจารย์มั่นกำลังเดินจงกรมอยู่ที่ข้างศาลา ท่านก็เดินไปพบท่านพระอาจารย์มั่นบนทางจงกรมท่านพระอาจารย์มั่นจึงถามขึ้นว่า ใครมานี่ ท่านกราบเรียนว่า ผมครับ ท่านพระอาจารย์มั่นก็กล่าวขึ้นอย่างดุๆพร้อมกับใส่ปัญหาให้คิดในทันทีว่า อันผมนี้ ตั้งแต่คนหัวล้านมันก็มีผม ตรงที่มันไม่ล้าน พอได้ยินดังนั้นท่านรู้สึกว่าพลาดไปอย่างถนัดใจ จึงกราบเรียนขึ้นใหม่ทันทีว่า ผมชื่อพระมหาบัวครับ พระอาจารย์มั่นกล่าวว่า ก็ว่าอย่างนั้นสิมันถึงจะรู้เรื่องกัน อันนี้ว่าผมใครมันก็มีผมเต็มหัวทุกคน ท่านพระอาจารย์มั่นพูดเหมือนจะล่วงรู้วาระจิตของท่าน จึงพูดจี้เอาตรงๆในคืนแรกนี้เลยว่า ท่านพระอาจารย์มั่นแสดงเรื่องมรรคผลนิพพาน ชนิดที่ถอดออกมาจากใจท่านแท้ๆทำให้ท่านเกิดความมั่นใจ และเชื่อแน่ว่ามรรคผลนิพพานมีอยู่จริง ความสงสัยในเรื่องนี้ที่เคยค้างคามาแต่เดิมก็หมดสิ้นไป ท่านมาหามรรคผลนิพพานมรรคผลนิพพานอยู่ที่ไหน ดินเป็นดิน น้ำเป็นน้ำ ลมเป็นลม ไฟเป็นไฟ ฟ้าอากาศเป็นฟ้าอากาศ แร่ธาตุต่างๆเป็นของเขาเอง เขาไม่ได้เป็นมรรคผลนิพพาน เขาไม่ได้เป็นกิเลส กิเลสจริงๆมรรคผลนิพพานจริงๆอยู่ที่หัวใจ ขอให้ท่านกำหนดจิตจ่อด้วยสติที่หัวใจ ท่านจะเห็นความเคลื่อนไหวของทั้งธรรม ของทั้งกิเลสอยู่ภายในใจ แล้วขณะเดียวกันท่านจะเห็นมรรคผลนิพพานไปโดยลำดับลำดา แต่ด้วยความเด็ดเดี่ยวความมุ่งมั่นจริงจัง เพื่อที่จะครองชัยชนะในการต่อสู้กับกิเลสนี้ให้ได้ ท่านพูดเสมอว่า ถ้ากิเลสไม่ตายเราก็ต้องตายเท่านั้น จะให้อยู่เป็นสองระหว่างกิเลสกับเรานั้นไม่ได้ ท่านได้รับอุบายจากท่านพระอาจารย์มั่นในตอนจิตเสื่อมว่า จงปล่อยความคิดถึงมันเสีย แล้วให้คิดถึงพุทโธติดๆกันอย่าลดละ พอบริกรรมพุทโธทียิบติดๆกันเข้า มันวิ่งกลับมาเอง คราวนี้แม้มันกลับมาก็อย่าปล่อยพุทโธ มันไม่มีอาหารกินเดี๋ยวมันก็วิ่งกลับมาหาเรา พรรษาที่9เป็นพรรษาแรกที่ท่านได้จำพรรษากับท่านพระอาจารย์มั่นณบ้านโคก จังหวัดสกลนครท่านตั้งคำมั่นสัญญาขึ้นว่า อย่างไรจะต้องนำคำบริกรรมพุทโธ มากำกับจิตตลอดเวลาไม่ว่าเข้าสมาธิออกสมาธิไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนแม้ที่สุดปัดกวาดลานวัด หรือทำกิจวัตรต่างๆจะไม่ยอมให้สติพลั้งเผลอจากคำบริกรรมนั้นเลย ด้วยความมุ่งมั่นจริงจังจิตก็เป็นสมาธิไม่เสื่อมอีกต่อไป เพราะเหตุทำกรดทำให้สมาธิของท่านเริ่มเสื่อมลงเป็นสภาวะที่จิตรู้สึกเข้าสมาธิไม่ค่อยสนิทเหมือนที่เคยเป็นมาบางครั้งเข้าสงบได้แต่บางครั้งเข้าไม่ได้ภาวะเสื่อมนี้ มันถึงขนาดจะเป็นจะตายจริงๆเพราะทุกข์มาก เหตุที่ทุกข์มาก เพราะได้เคยเห็นคุณค่าของสมาธิที่แน่นปึงมาแล้วและก็กลับเสื่อมเอาชนิดไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวเลย มีแต่ฟืนแต่ไฟเผาหัวใจตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน ทั้งยืนทั้งเดินทั้งนั่งทั้งนอนจึงเป็นทุกข์ เพราะอยากได้สมาธินั้นกลับมา ก็เป็นมหันตทุกข์จริงๆพรรษาที่10จำพรรษาที่บ้านนามนจังหวัดสกลนครเป็นปีที่2ของการไปอยู่กับท่านพระอาจารย์มั่น ในพรรษานี้ท่านเร่งความเพียรอย่างเต็มเหนี่ยวยิ่งกว่าธรรมดา หักโหมทั้งร่างกายและจิตใจกลางวันไม่นอนเลยเว้นแต่วันที่นั่งสมาธิตลอดรุ่งวันนั้นจึงจะยอมให้พักกลางวัน ถ้าวันไหนทำความเพียรธรรมดาธรรมดากลางวันท่านจะไม่ยอมพักเลย ในคืนที่นั่งสมาธิตลอดรุ่งนั้น ท่านจะไม่ยอมให้พลิกเปลี่ยนหรือขยับแข้งขาใดๆความทุกข์ทรมานที่ปรากฏนั้นท่านเล่าว่า เหมือนกับก้นมันพองไปหมด กระดูกเหมือนจะแตกทุกข้อทุกท่อนกระดูกมันต่อกันตรงไหน หรือแม้แต่ข้อมือเหมือนมันจะขาดจากกันทุกขเวทนาความเจ็บปวดเวลาขึ้น มันขึ้นหมดทุกอย่างทุกแง่ทุกมุมในร่างกายเลย การโหมความเพียรหลายต่อหลายครั้ง นั่งสมาธิตลอดรุ่ง9 คืน 10 คืน เช่นนี้ทำให้ก้นของท่านถึงกับพอง และแตกเลอะเปื้อนใส่สบงเลยทีเดียวแต่ท่านได้เห็นความอัศจรรย์ของจิต ก็ตอนต่อสู้กับเวทนาจากการนั่งตลอดรุ่งนี้เอง ดังนั้นท่านที่สามารถพิจารณาทุกขเวทนาจนถึงความจริงของกายของเวทนาของจิตได้ย่อมเห็นธรรมอย่างประจักษ์ใจ พรรษาที่ 16 เป็นปีที่ 9 แห่งการออกปฏิบัติณวัดดอยธรรมเจดีย์วันจันทร์ที่ 15 พฤษภาคม 2493 คืนเดือนดับแรม 14 ค่ำเดือน 6 เวลา 5 ทุ่มตรง เป็นคืนแห่งความสำเร็จระหว่างกิเลสกับธรรมภายในใจ ตัดสินกันลงได้ ท่านได้เมตตาเล่าขณะจิตตอนนั้นว่า พอสติปัญญาเริ่มหันความสนใจเข้ามาพิจารณาจิตดวงนี้ ความรู้ชนิดหนึ่งที่ไม่คาดไม่ฝันก็ผุดขึ้นมาภายในใจว่า ความเศร้าหมองก็ดีความผ่องใสก็ดีความสุขก็ดีความทุกข์ก็ดี เหล่านี้เป็นสมมุติทั้งสิ้นและเป็นอนัตตาทั้งมวลเท่านั้นแลสติปัญญาก็ยังทราบว่าจิตที่ถูกอวิชชาครอบงำอยู่นั้นว่าเป็นสมมุติที่ควรปล่อยวางโดยถ่ายเดียวไม่ควรยึดถือเอาไว้ หลังจากความรู้ที่ผุดขึ้นบอกเตือนสติปัญญาผู้ทำหน้าที่ตรวจตราอยู่ขณะนั้นผ่านไปครู่เดียว จิตและสติปัญญาเป็นราวกับว่าต่างวางตัวเป็นอุเบกขามัธยัสถ์ ไม่กระเพื่อมตัวทำหน้าที่ใดๆในขณะนั้นจิตเป็นกลางไม่จดจ่อกับอะไรไม่เผลอส่งใจไปไหน ปัญญาก็ไม่ทำงานสติก็รู้อยู่ตามธรรมดาของตนไม่จดจ่อกับสิ่งใด ขณะจิตสติปัญญาทั้งสามเป็นอุเบกขามัธยัสถ์นั้นแลเป็นขณะที่โลกธาตุภายในจิต อันมีอวิชชาเป็นผู้เรืองอำนาจได้กระเทือนและขาดสะบั้นบรรลัยลงจากบัลลังก์คือใจ กลายเป็นวิสุทธิจิตขึ้นมาแทนที่ฝึกตนเองดีแล้วจึงฝึกผู้อื่นชื่อว่าทำตามพระพุทธเจ้า หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนถือเป็นปูชนียบุคคลที่สำคัญยิ่งในพระพุทธศาสนา เป็นผู้มีคุณูปการต่อชาวไทยอย่างใหญ่หลวง ข้อวัดปฏิปทาอันหมดจดงดงามย่อมเป็นเนติแบบอย่างที่ดี แก่อนุชนรุ่นหลังได้เจริญรอยตามการทำอัตตถจริยาคือการบำเพ็ญประโยชน์ตน ก็ถึงที่สุดแล้ว โดยอยู่จบพรหมจรรย์เสร็จกิจในพระพุทธศาสนาบรรลุคุณธรรมขั้นสูงสุด การทำญาตัตถจริยาคือการสงเคราะห์ญาติมิตรก็ถึงที่สุดแล้ว โดยเทศนาอบรมพระเณรและโปรดโยมารดาจนตั้งอยู่ในอริยภูมิ การทำโลกัตถจริยาคือการบำเพ็ญประโยชน์ต่อโลกก็ถึงที่สุดแล้วด้วยเมตตาธรรมอันเปี่ยมล้นแผ่ไปในเหล่าสรรพสัตว์ดังเช่น การช่วยเหลือโรงพยาบาลหน่วยงานราชการโรงเรียนต่างๆผู้ด้อยโอกาสผู้ประสบทุกภัยการทำนุบำรุงพุทธศาสนาการจัดตั้งเครือข่ายสถานีวิทยุเสียงธรรม เพื่อประชาชนและที่สำคัญยิ่งคือเทศนาธรรมที่ตรงแนวต่อมรรคผลนิพพาน ถือเป็นธรรมสมบัติอันล้ำค่าที่องค์หลวงตาได้มอบไว้แก่ปวงศิษย์ทุกคน แม้ในวาระสุดท้ายที่ดับขันเข้าสู่พระนิพพานกระแสแห่งเมตตาธรรมขององค์หลวงตา ยังคงแผ่ซ่านปกคลุมไปทั่วผืนแผ่นดินไทยหลวงตาเคยพูดไว้ ศพของเราจะเผาด้วยฟืน ส่วนเงินให้เอาไปซื้อทองคำเข้าสู่คลังหลวง ท่านเป็นพระมหาเถระที่มีคุณูปการต่อประเทศชาติอย่างใหญ่หลวงมีลูกศิษย์ลูกหาเคารพนับถือมากมาย หลวงตายังเป็นท่านพ่อของทูลกระหม่อมน้อยเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี บัดนี้สิ่งที่ปรากฏท้าทายต่อสายตาของพวกเราทุกคนกลับเป็นเชิงตะกอนแบบสมถะเรียบง่าย แต่สง่างามและภูมิฐานอยู่ในที่จิตกาธานอันเป็นที่ตั้งสรีระสังขารขององค์หลวงตา จะกลายเป็นภาพความงามที่ประทับอยู่ในความทรงจำของปวงศิษย์ทุกคน และตรึงทุกสายตาให้หยุดนิ่งเมื่อยามได้ประสบพบเห็น ท่านให้การสงเคราะห์ทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขในหลายๆ ด้าน ทั้งให้ปัจจัยซื้ออุปกรณ์การแพทย์รถพยาบาลที่ดินสร้างและปรับปรุงตึกของโรงพยาบาลเป็นต้น รวมทั้งตั้งกองทุนและมูลนิธิหลายแห่งเพื่อช่วยเหลือคนพิการหรือผู้ป่วยยากไร้เช่น กองทุนช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากจนและไร้ที่พึ่งมูลนิธิรวมเมตตามหาคุณ นอกจากนี้ท่านยังให้ความอนุเคราะห์สถานพยาบาลต่างๆ กว่า 200 แห่งทั่วประเทศ รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศพม่าและลาวด้วย สงเคราะห์หน่วยงานราชการ เนื่องจากท่านได้พิจารณาว่าหน่วยงานราชการต่างๆ มีหน้าที่โดยตรงในการช่วยเหลือ บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชน ดังนั้น เมื่อหน่วยงานราชการต่างๆ เช่น สถานีตำรวจภูธร สถานีรถไฟจังหวัด ทัณฑสถานหญิงกรมราชทัณฑ์มาขอความช่วยเหลือถ้าท่านพิจารณาเห็นสมควร ท่านก็จะช่วยเหลือเต็มที่ทั้งอาหารการกิน เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงการก่อสร้างเป็นต้น นอกจากนี้เมื่อเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆ มากราบท่าน ท่านก็มักแสดงธรรมเพื่อให้ข้อคิดแก่เจ้าหน้าที่เหล่านั้น เช่นอย่ายึดติดลาภยศสรรเสริญอย่ากินบ้านกินเมือง อย่าเห็นแก่ตัวให้เห็นประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้ง โครงการช่วยชาติโดยหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนหรือที่เรียกทั่วไปว่าโครงการผ้าป่าช่วยชาติ เกิดขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2540 เนื่องจากท่านเดินทางไปแจกสิ่งของตามโรงพยาบาลในถิ่นทุรกันดาร ทำให้ทราบว่าโรงพยาบาลต่างๆ มีหนี้สินเป็นอันมาก ซึ่งเกิดจากอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ที่เปลี่ยนไปอันเป็นผลมาจากวิกฤตทางการเงินของประเทศ ท่านรู้สึกสลดใจเป็นอันมาก จึงดำริที่จะช่วยชาติโดยน้อมนำให้ชาวไทยทั่วประเทศ ร่วมกันบริจาคทองคำเงินดอลลาร์เงินสกุลต่างประเทศ และเงินบาท เพื่อช่วยชาติบ้านเมืองที่กำลังประสบสภาวะเศรษฐกิจ และสังคมตกต่ำให้ฟื้นฟูและผ่านพ้นไปด้วยดี โดยเงินทองที่ได้มาจากการบริจาคนี้จะยกให้กับธนาคารแห่งประเทศไทย เพื่อนำเข้าบัญชีฝ่ายออกบัตรทั้งหมด โครงการช่วยชาติได้รับเงินบริจาคเป็นปฐมฤกษ์เมื่อวันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2541 เป็นเงิน 2,500 ดอลลาร์สหรัฐ และเริ่มดำเนินโครงการอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2541 โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี ทรงเป็นประธานเปิดโครงการ ตั้งแต่เริ่มโครงการจนถึงวันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2553 ได้มอบเงินเข้าคลังหลวง รวมทั้งสิ้น 15 ครั้ง รวมเป็นทองคำแท่ง 967 แท่ง 12,079.8 กิโลกรัม หรือ 388,000 ออนซ์ ส่วนเงินตราต่างประเทศประมาณ 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รวมเป็นเงินประมาณ 15,000 ล้านบาท รวมเป็นทองคำแท่ง 967 แท่ง 12,079.8 กิโลกรัม หรือ 388,000 ออนซ์ ส่วนเงินตราต่างประเทศประมาณ 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รวมเป็นเงินประมาณ 15,000 ล้านบาท ด้วยเหตุที่โยมมารดาของท่านล้มป่วยเป็นอัมพาต ท่านจึงพาโยมมารดากลับมารักษาตัวที่บ้านตาด อันเป็นบ้านเกิดหลังรักษาตัวหายขาดแล้ว ท่านพิจารณาเห็นว่าโยมมารดาของท่านก็อายุมากแล้ว จะพาไปอยู่ในถิ่นทุรกันดารเพื่อการปลีกวิเวกตามนิสัยของท่านจะทำให้โยมมารดาลำบาก ประจวบกับเวลานั้นชาวบ้านตาดมีความประสงค์ให้ท่านตั้งวัดขึ้นที่นั่นเช่นกัน โดยชาวบ้านร่วมกันถวายที่ดินให้เป็นที่ตั้งวัด ดังนั้นวัดป่าบ้านตาดจึงเริ่มก่อตั้งขึ้น ณ หมู่บ้านบ้านตาด ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ตั้งแต่พุทธศักราช 2498 ต่อมา กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศตั้งขึ้นเป็นวัดในพระพุทธศาสนา เมื่อวันที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2513 โดยให้ชื่อว่า วัดเกษมศิลป์คุณ พระธรรมวิสุทธิมงคลอาพาธลำไส้อุดตัน และมีปอดติดเชื้อมานานกว่า 6 เดือน คณะแพทย์ถวายการรักษาอย่างต่อเนื่อง และมีการสร้างกุฏิปลอดเชื้อให้แก่พระเดชพระคุณ แต่อาการอาพาธไม่ดีขึ้นจนเมื่อวันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2554 เวลา 2:49 น.ตรวจพบสมองของพระเดชพระคุณหยุดทำงานในต่อมา ตรวจพบม่านตาขยายไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองที่ฝ่ามือฝ่าเท้า ออกซิเจนในเลือดเป็นศูนย์จากนั้นเวลา 3:53 น.ความดันโลหิตมีค่าเป็นศูนย์ หัวใจหยุดเต้นและหยุดการหายใจจึงเป็นอันมรณภาพสิริอายุได้ 97 ปี 5 เดือน 18 วัน 76 พรรษา คำสอนหลวงตาพระมหาบัว ให้ท่านทั้งหลายจำเอาไว้นะ ท่านทั้งหลายมีสมบัติเงินทองอะไร อย่าไปภาคภูมิใจนะ ให้ภาคภูมิใจกับศีลบริสุทธิ์ สมาธิแน่นหนามั่นคง ปัญญามีความแพรวพราวภายในใจ จิตใจหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงโดยชอบ อยู่ที่ไหนสง่างามนี่มหาเศรษฐีธรรม เศรษฐีเมืองนอกนั้นโลกเขามีแล้ว อย่าไปแย่งตำแหน่งเขา เอาเศรษฐีธรรมไม่มีใครมาแย่ง ตั้งใจปฏิบัติให้ได้เป็นเศรษฐีธรรม พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านเป็นเศรษฐีธรรมทั้งนั้น หาความทุกข์ไม่มีมีแต่ปรมสุขเต็มเนื้อเต็มตัว ดับแล้วปั๊บไปนิพพานเลย